ว่าเป็นโรคสมองตีบหลอดเลือดสมองตีบ
อยู่ๆก็เป็น
อยู่ๆเป็นขึ้นมาเองเลยอ่อนแรงครับ
อ่อนแรง
อ่อนแรงไม่มีแรง
ทั้งสองข้าง
ทั้งหมดทั้งตัวเลยครับขาเขอนี่คือเดินคือเดินผมต้องจับ รู้ว่าจับกำแพงอะไรไปอย่างเงี้ยหมอเขาก็บอกว่าก็ให้กินยาคุณต้องกินยาตลอดชีวิตน่ะมันเหมือนว่าให้ ก็บอก ทำใจอะไรไว้ซะให้ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ดูแลลูกกันเอาเองแล้วกัน มันไม่อยากอยู่ตอนนั้นน่ะมันมันจะไปก็ไปซะก็สวดมนต์ภาวนาไปก็ไปซะ คือผมก็เข้าไปใน Facebook กับไอ้ตัวเอโดซีอะไรเนี่ยครับ แบบทดลองมากินพอผมกินไปตอนแรกเอ๊ะรู้สึกจากไม่มีแรงมันมันเหมือนมีกำลังขึ้นมา
นี่ ครับ อือหือ อันนี้คือโอ้โหดูเป็น ผู้ป่วยนะครับเรียกว่าเป็น
เอาไม่เป็นไร step การวิ่งนี่ เหมือนคนปกตินะผมดูแล้วเนี่ยสุดๆเลยนะเนี่ย
ยิ้มได้นะฮะ
การ อย่าเพิ่งท้อใจนะครับใครเป็นโรคเป็นอะไรก็ลองอันนี้อาจจะไม่ใช่ยาแต่ แต่คุณไปลองกินกันดู ถ้าพอมีก็ลองลองซื้อมากินดูครับตัวเนี้ย ผมก็ได้ตัวเนี้ยครับเอโดซีเนี่ยทำให้ร่างกายกลับมา เหมือนแบบฟิตอีกครั้งหนึ่งครับผม จากที่แบบเป็นโรคสมองตีบแล้วก็เป็น โรคกระดูกต้นคอเสื่อมแล้วก็ ระบบกล่องประสาท มีปัญหาก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ ดีดีใจสุดชีวิตเลย
ไม่มีอะไรดีกว่าสุขภาพดีใช่ไหม
ถูกต้องครับคุณจะมีเงินเป็นพันล้านร้อยล้านแต่คุณนอนติดเตียงเนี่ย มันไม่มีค่าอะไรเลย
ขึ้นเยอะอะเอาง่ายๆอ่ะจากแบบหน้ามือเป็นหลักมือจริงๆ คือแบบจากที่แกกินข้าวนิดๆหน่อยๆแกก็เหนื่อยคือมันเหมือนคนไม่ แล้วเวลาถ้าแขนขาเขาอ่อนแรงนะคือจบเลยหนูไปไหนไม่ได้เลย คือแบบ ต้องดูเขาตลอดเลย
ครับ
ใช่แต่ แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยที่เขาได้ทานเอโดซีเนี่ยแหละ โหยอมรับว่าเขาดีขึ้นจริงๆ ดีขึ้นเยอะดีดีจนแบบว่าเขาไม่เคยบ่นให้หนูฟังเลยว่าเออพี่อาการแย่นะแขนขาชานะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่เคยเลย
ตอนนี้ไม่มีเลย
ใช่จนทุกวันนี้หนูทำงานคือออกไปทำงานนอกบ้านคือสบายใจเขาดูแลลูกให้เราได้
สบายใจ